แห่งหักเจ้าหลายปานใดอายแห่งขี้เดียดแห่งหักใจอายแห่งเกียด เกลียดคนที่มีหลายใจ หักไผบ่เป็น หลอกเล่นเก่งนักกับชาย เมื่อวานบอกหักกับอาย วันนี้กลับกลายเป็นลม ความหักของหญิง แท้จริงมีบ้างไหมนี่ มวนน้อสังมวนอีหลี ดีใจเฮ็ดอายสะสม มาหลอกให้หัก เฮ็ดหยังกันหนอเอวกลม ทั้งที่มีชายอื่นชม คลอเคลียเยาะเย้ยสายตาสั่งเจ้าหลายๆสั่งหลายอ้อยสั่งหลายเดแห่งสั่งใจอายแห่งเส พังเพเพราะเล มารยา หลงคารมปากหวานลิ้นเจือกลิ่นน้ำปลา สุดท้ายเข้มนักดังว่า ว่าจะเล่เพตุบาย แห่งสั่งสำใด หัวใจมันแห่งคือโทษ ทั้งหักทั้งสั่งอดหลอด คือโทษถึงนางหลายใจ รวนเร หันเหบ่เลือกผู้ใด ระวังเสมาเมื่อไร มีภัยสนใจ ตัวเธอ สั่งเจ้าหลายหลายสั่งหลายโอ้ยสั่งหลายเด้แห่งสั่งใจอายแห่งเส พังเพเพราะเล มาร ยา หลงคารมปากหวานลิ้นเจือกลิ่นน้ำปลา สุดท้ายเข็มนักดังว่า ว่าจะเล่เพทุบาย แห่งสั่งสำใด หัวใจมันแห่งคือทอดทั้งหักทั้งสั่งอดหลอด คือทอดถึงนางหลายใจ เจ้าช่างรวดเร่หันเห บ่เลือกผู้ใด ระวังเสมาเมื่อไร มีภัยสน ใจตัวเธอ นับแต่ผ้ากันง่ายหลายสถานงานอดีตแม่เอ้ย โตเป็นคนฉีดแต้มบ่ไขแย้มต่อลูกสาว มือนี่จนลืมข้าวบ่ตาวขึ้นมาบาน ชักไปเหนือไปใต้ทางใดบ่ได้ข่าวโตกระนำตั้งแต่เหล่าค่อยเฝ้าอยู่แต่เฮือน มือนี่เป็นบุญบาน ป้าป้าเพิ่นก็มาทอดกันมวนกุบเทียบอโลด พี่น้องป้องไปก็มาเยี่ยมยามถามข่าว หลายบ้านหลายเมือง ผู้ลังคนเพิ่นก็ว่าห้วยอบตบุญล้อมบ่พ้อหน้ากันโดนแล้ว มาส้นแก้วจากบาทแหน่พะนะว่า เอาไปเอามาผู้ขากันเลยหัวทิ่มบ่อไปเลย ลูกเมียก็จังมันไปจังได้มาปวดมาเกินแต่ย่ามงานนี่ก็ได้ ไปแบบว่าหายหน้าหายตามิดซีรี เออมันบ่ฮู้จะกลับมาบ้านมาซองสะไดเนาะนี่เนาะ
อ้าย มาอ้ายมาหอดเฮือนคำหอมแล้วล่ะ
ฮอดแล้วบ่น้องหล่า
จ้า
บ้านหลังใหญ่ตัวแล้วเนาะ
วิก็บ่ใหญ่ปานใดดอกอ้ายก็ซ้ำบ้านซ้ำเมืองนี่ล่ะ ป้าดมื้อนี้อีพอคือซ่องเมาคักแท้น้อเนาะ โอ้ เมาคักๆเลยมื้อนี้ พอ
ผู้ใด
หอมตะพอลูกนี่ล่ะ
คือยังใส่ชุดเขียวปื้อปื้อ
อุ้ยพอฟ้าตัว
เออ
สีฟ้าตัวพอ
ฟ้าปื้อปื้อ
จ้า
เออว่ามันไผ หอมที่ลูก
จ้า
ไปยังไงมาจากไหนลูก เออ
พอ ลูกมาตาวัดตัวพอไปฟ้อนกับหมู่กับพวก
เออ ไปฟ้อนมาเถอะ
จ้า พอดีพอลูกมาคำอยู่มือนี่ แต่ว่าหังมีผู้มาส่งอยู่ดอกพอ
เออ ลูกเอ้ยว่าเพื่อนว่าพ่อเนี่ยเป็นห่วง มีลูกสาวอยู่ผู้เดียวที่พ่อฝากผีฝากไข่พ่อก็ห่วงย่านไป บ่จะกลับมาบ้านมาซองสันได้ มีคนมาส่งลูกมากับผู้ใดล่ะลูก
อุ้ยพอพระเอกหมอลำผู้เด้มาส่งลูกน่ะ
ฮะ
นั่นเดี๋ยวพอพระเอกหมอลำผู้เด้
พ่อครับสวัสดีครับ
เออเอากองเอาเหยาะไว้หั่นก่อนไว้
อุ้ยพออย่าว่าจังสันต่อพอ เพิ่นเป็นพระเอกหมอลำผู้เด้พอหน้าตาเพิ่นรอคือหยังนี่พอว่ารอบ่
ว่าเว้าเพิ่นว่าความรอเนี่ยมันก็สู่ลูกแพร่ไหมไทยบ่ได้ละลูก
แม่นแม่นอยู่ดอกพ่อว่าพื้นความรอกะสู้ไอ้ลูกแพรไหมไทยบ่ได้ดอกครับแต่ว่าบ่ธรรมดาเลยว่าผมก็ได้คันออกหน้าเวทีผู้สาวขอหอมแก้มแตกวุ่นๆบ่ได้พ่อ
เนี่ย
ครับ พอไปเบิ่งมื้อแลงก็ได้เด้อพ่อคันพ่อบ่เชื่อบางทีพ่อเห็นผมหน้าเล่นหน้าเวทีพ่ออาจสิอยากหอมแก้มผมก็ได้เด้ครับ
เอา มากันแจกูหอมแก้มมึงให้กูจกดากมาดมสบาย เออ พระเอกคณะใดลูกเนี่ย
เสียงอีสานตัวพอ
เสียงอีสาน
จ้า
ปาดคณะใหญ่เด้อคณะเด้
คณะใหญ่
โอ้ข้าเจ้าปรับปรุงอยู่ตลอดเนาะ ตั้งแต่กี้พระเอกเก่าพระเอกใหม่เปลี่ยนหน้าอยู่ตลอดนำสิ่งใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่ง
จ้า
เออดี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 ลูก แต่ว่าลูกก็อย่าลืมนะลูกเอ้ยการไปการมาเนี่ย บ่น่าจะเอาคนแปลกหน้ามาบ้านมาเงินมาซาน ฮู้จักอยู่แล้วว่าบ้านเฮาเนี่ยมันสกปรกพ่อเนี่ยก็เป็นคนมักเมา เขาไม่เห็นกำปืดเจ้าของเนี่ยลูกเอ้ยพออายซะเหลือเกิน พออายซะเหลือเกินลูกเอ้ย
ลูกบ่อายดอกครับเพราะผมก็เคยเมาคือกันล่ะครับเรานะครับ
เออมึงคือเสียกะโหลกหน้ามาเว้ากับกู กูเว้ากับลูกกูพี่กูบ่ได้เว้ากับมึง อย่าสะเว้า อยู่ซื่อๆคือเขียวทั้งเทิงนี่เป็นยังไงเนี่ย เอ้ยพระเอกหมอลำจังไหนมาบ่มีมารยาทคักแท้
พอเพิ่นก็เว้าน้ำเจ้าดีๆได้ละพอมันจะเอาล่มเสียย้อนอีหยัง
บ่เสียจังไหนกูหงุดหงิดไว้มื้อนี้
เรื่องอีหยังพอ
เมาเหล้าเบิดมื้ออากาศก็เสียหนาวแทนกูสิได้เห็นหน้าแม่สู่ อยู่น้ำห้องน้ำกันสองต่อสองสันตัว อันนี้เมาต่อเมาแม่สู่ก็บ่เห็นหน้าแล้วกูหงุดหงิดเว้ย
จังสั่นล่ะเวลาเราอยู่น่ะนะด่าตะเล่าหายตะเล่าจักจังได้อีพอก็ได้ อ้าย ตอนนี้พอคำหอมเราเมาบ่ทันได้สร้างคำหอมสิพาไอายเขาไปกินเขาซะก่อนเนาะไอายเนาะเดี๋ยวจังมาคุยกับเราใหม่เนาะ
เป็นตาได้กินอยู่บ่ล่ะครับ
วิเป็นตานั่นตัวไอ้ต้มไก่หมอบักใหญ่หนึ่งอยู่ในครัว
ว่า ไอ้
ไปปะ
กะหิวอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> Stop stop สูสิไปกินอะไรฮะ ข้าวน้ำบ้านหลังนี้เอาไว้ต้อนรับแขกมีระดับเด้อ บ่มันไว้เอาไว้ต้อนรับหมอลำกระจอกกระจอก มันต้องมีระดับมีเกรดมันจังสิได้สวบ อันหมอลำกระจอกกระจอกนี่จะฝันว่าจะได้รับท่านเถอะเว้ย โดยเฉพาะไก่ตีกูได้ยังเข้าไปใกล้นะมันจะตกใจ
ป้าดพอมันก็สิตีแกงเนาะพอจังหวง
กะคักเตือบยั่ว ว่าเพื่อนว่าตีนั่นน่ะ มันเป็นยังไงลูกฮะพอของใจซะเหลือเกิน
คำหอมยืนฝืนยิ้ม แนวต่อเป็นแม่พิมพ์คมใจยิ้มกันเลยว่า ขอโทษเด้อพ่อจ้าหอมมาสายาว่าเขา อย่าถือความอายเบาเข้าใจบ่หักรอดดน ฟ้อนน้ำกันหลายคนจังค่อยโดนนั่นแล้ว ลูกบ่มีหยังแปวยังจะแววอยู่คือเก่า หอมเข้าไปถามข้าวเขายืนกินข้าวปั่นตัวฉันนั่นก็อ่อยมา เขาเป็นลูกแม่ป้ามีน้ำว่ายายดำอยู่สลัมติดกันในพรพันคำเว้า หากมันผิดใจเจ้า สิเศร้าพาหาพวกหมู ขอโทษเด้อลูกบ่หู บ่เป็นสู่แค่หมูกันเอ้ยพ่อเอ้ย
ว่าให้พอฟังชัดๆบ่ดูลูก บักเนี่ยบักพระเอกในที่ลูกผ้ามาเนี่ยมันเป็นลูกเต่าล้อกอผู้ไหลชื่อเรียงเสียงไร เหตุไฉนลูกจังไปหูจักกันกับมันลูกฮะ
เอาพอบ่หูจักจังใดคนหูจักกันต่อพอตั้งแต่กี่เด ปลาดำเนี่ยแม่พอพอจำได้บ่อยู่สลัมบ้านเสาเฮือนเพิ่นอยู่ติดติดกันกับเฮานั่นแหม่ ปลาดำจะไอ้หำแหล่น่ะแม่พอ
ลูกอีด
ครับพ่อก็สิจำผมบ่ได้บ่ครับบักฮัมแลนไหมครับลูกแม่ดำไหมครับ
ำโธ่ บ่คิดได้ว่าโลกมันสิกลมถึงขนาดนี้เว้ย ลูกอีดำสลัมบ้านเซา มันบ่มีปัญญาที่สิเลี้ยงลูกมันละติมันจังปล่อยให้ลูกมันมาเต้นกินล่ำกินฮะ <laughs> อีดำ ตั้งแต่กี้มันสั่งความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับกูได้ซ้ำใด กูหมายใส่หัวใจกูเอาไว้ว่าถ้าเป็นโคตรเสื่อนนอนแนวบวกมูนี่กูบ่ต้อนรับ ลงจะว่าทั้งกูไป
พ่อ ผมเต้นจินล่ำจินผมก็บ่ได้ไปขอผู้ใดจินได้ล่ะครับ แล้วผมก็บ่ได้ไปกี้ไปปล้นผู้ใดซ้ำพ่อก็มีเหตุผลแน่เรื่องอดีตที่ว่าพ่อเคยมีเรื่องกับแม่ผมผมก็บ่ฮู้เรื่องนำพ่อก็บ่ควรเอาผมไปตีร่วม พ่อสั่งหยังผมพ่อก็บ่ดีๆก็ได้บ่ต้องมาดูถูกผมดอกพ่อ
มึงน่ะมันเกิดเมื่อวานนี่ กูเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอธิบายให้มึงฟังมันเปลืองน้ำลายของกู สถานที่เนี่ยมันเป็นบ้านของกูมึงลงไปจากบ้านของกูก่อนกูจะแกล้งข้อหาฐานบุกรุกสถานที่ส่วนบุคคลเข้าใจปะ ลงไป ก่อนกูจะมีโหหลายก็นี่
จับต้นปลายไงายควมคมสอนรวมภาพเก่าๆป่านนี้ยายน้ำเนา นั่งจับเจ้าคิดคอยมันใจน้อยสิบ่ไหว โตกะคือบ่ได้เว้าใส่ให้เราเจ็บหากเป็นแผลแม่นหมอดีมาเย็บกะบ่เก็บหอยแป้ว คู่หอมเอ้ย ซ้ำนี่ผมเข็ดแล้วพอเจ้าสั่งหอดแนวผมเจ็บแล้วกะควรจือ สั่งหอดซุ่มหอดซื้อจากเขาถือเข็ดคอเอียงนอพอผู้สาว อายจนบ่กล้าก้าวจนปากเปล่ามือซากูลงมาแต่ยามใดลดนายไทยซุ่มนี้ ขอสรุปเพียงนี้ขอลาที่พวกมีมัง ขั้นผมดัง มือหน้า ก็คงกามานั่งเฮือน ขอลาแล้ว ผมสิบอกพ่อนะครับผมมานี่กับลูกสาวพ่อส่วนผมมาผมมาในฐานะคนหูจักกันผมบ่ได้มาขอกินมาขอท่าน ซ้ำสิยาสิกินผมซื้อกินไซก็ได้เงินผมก็มีบ่จำเป็นต้องมากินอยู่เฮือนพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอบ่ควรดูถูกศิลปินหรือว่าหมอลำหมอลำนี่ก็เป็นศิลปะภาคพื้นของคนอีสานที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ พอรู้ว่าคนมีความคิดแบบพอนี่แหละศิลปะภาคพื้นมันจึงได้หายไป แล้วก็หมอลำนี่ก็มีสิทธิ์รวยได้คือกันพอบ่ต้องมาดูถูกอาชีพของผมถึงผมสิเต้นกินล่ำกินผมก็มีศักดิ์ศรีของผมคือกัน กูหอมไอ้กลับกันเด้อล่ะ
ไอ้มือแรงจังเว้ากันไม่ได้เนาะ
ปล่อยมันไปลูกปล่อยมันไป อย่าไปเสียเวลาเว้ากับมัน ประเภทความคิดต่ำๆ <laughs> เสียน้ำลาย พอจีข้านเว้า เพียงสมองระดับคนจังพอซื่อๆพอมี งานต้องไปประชุม
เดี๋ยวพอ
แล้วก็มีงานต้องไป เฮ็ดมากมายกว่านี้ พ่อก็พวกมันเนี่ยมันไล่สาระพอเข้าใจบ่ลูก
เข้าใจ
ห้ามออกไปฟังลำเข้าใจบ่
ตายแล้วบัดนี้ จังสี่ละอีพอก็ได้ แนวใดบ่มาห้ามห้ามกะสร้างมือนี่คำหอมสิออกไปฟังหมอลำกับอีแม่อยู่วัด คำหอมบ่ได้เฮ็ดอิหยังเสียหายแม่ไปฟังหมอลำคณะเสียงอีสานอย่างดีไปเบิ่งลูกแพรไหมไทยคำหอมสิฟ้าออกไปเบิ่งหมอลำกันหน้ามันสิบ่ได้นางหน้าฮ้าน หลังสงกรานต์อายก็ลืมสัญญา หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดกาล่อนจริงเพราะหนูสิงตาสวดเฮ็ดนางเจ็บปวดหมุนเอเล่คือหำ ฮักมาพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ ล้มคลุกคลานย้อนผู้ชายใจดำ เห็นเขารวยเลยไปจอยต้องจำยันน้องมันต่ำอายเลยเมินเหินจอย เราเมาบักตาลต้นเดิมจำไหม อยู่หน้าแม่ใบกินข้าวป่าข้างคอนเฮาต่อยแมงแข็งแง่หมดแดงอยู่หัวดอนที่เว้าเป็นตอนละเป็นโตบ่ลืมนางเล่นบักมาหลังโกกน้ำการ ยามกลางวันลิหดน้ำเอวบางเล่นบอลสอนผ้ากับพี่ยางยศคางหาผู้ไปสั่งยังช่วยน้องตักน้ำ ยาคู่ตีกองแผ่นต่างยาคู่ตีกองแผ่นต่างคนงามยืนเบาอยู่ห่มข้ารมของอายบ่คอยใจลอยยืนเซออยู่นานใจลอยยืนเซออยู่นานหลังสงกรานต์หักพังเอเล่เอเล่โอ้ยเอเล่เอเล่มาสั่งเดเบื่อผู้ชายดังเส้นได้ความหักคนจนแค่รถยนต์นั่งเย็นสนิมเตะเฮาทิมคือเฮ็ดปวกเนาหักพังย้อนเจ้าหลายสู่นายแน่ หลังสงกรานต์พี่ไปอ่านกินข้าว หลังวันหนาวน้องช้ำใจน่า ดูพี่จีบเขาอยู่ใต้ต้นกำปูน้ำตาไหลพลูรักมาพังหลังสงกรานต์